ฮะ
อะไรเหรอครับหัวหน้า
จดหมายไล่ออกไง
ผมตกงานไม่ได้นะครับแล้วผมจะเอาอะไรกินนะ
ฉันฝากหัวหน้าเอ็นดูผัวฉันหน่อยได้ไหมคะ อย่าไล่มันออกเลยนะคะ
เอาวะช่วยมันอีกสักครั้งเห็นแก่เมียมัน
คุณเป็นคนดีนะ แต่ทำไมได้ผัวเลวจังเลยอะแต่ถ้าคุณตัดสินใจเลิกกับไอ้ผัวเฮงซวยนั้นเมื่อไหร่อะคุณบอกฉันเลยนะ ฉันจะหางานให้ทำ
มายุเมียคนอื่นแบบนี้เนี่ยอยากมีเรื่องเหรอวะฮะอยากมีเรื่องเหรอ
พี่อย่า
นี่มึงห้ามกูนังเหมียว รำคาญวะ ใครวะ คุณฮะ
หน้าที่ของแกคืออะไรนัด
เป็นยามครับ
เป็นยามเหรอเป็นยามและแอบมานอนหลับยามแบบนี้เหรอฮะแถมยังมีกลิ่นละมุดหึงเลยอะ ถ้าแกไม่อยากทำงานแกก็บอกนะ ฉันจะได้ให้ออก
อย่านะครับหัวหน้าอย่าไล่ผมออกเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ยผมจะเอาอะไรกินนะครับหัวหน้า แม่ผมก็แก่เมียผมก็ท้องอยู่ครับ
ถ้าหากว่าแกอยากทำงานน่ะแกก็ต้องปรับปรุงตัวแล้วเลิกกินเหล้าซะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันไม่เอาแกไว้นะ
มึงจะเข้าใจอะไรวะ คนจนมันก็เครียดเครียดก็ต้องกินเหล้าสิวะ มึงไม่จนบ้างให้มันรู้ไป
พี่กลับมาเหนื่อยๆในกินข้าวก่อน ฉันเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ย
โห ฉันทำงานเหนื่อยแทบตายเนี่ยมีแต่น้ำพริกกับผักโง่แบบนี้เหรอวะกินไม่ลงหรอกเว้ย
ก็เงินเดือนพี่มันเท่าไหร่กันเชียว ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยเงินก็ไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนหรอก
นี่เถียงเหรอวะ เงินเดือนฉันไม่น้อยเลยนะเว้ยแต่เพราะมีแกช่วยใช้ไงมันเลยไม่พอ อย่าพูดมากเลยนะออกไปซื้อเหล้าให้ฉันกินเลยไป
อะไรนี่กินเหล้าอีกแล้วเหรอ ระวังจะตับแข็งตายเอานะ
ไม่ต้องมาสอนบอกว่าไปซื้อเหล้าก็ไปดิ
นี่พี่หงุดหงิดเรื่องอะไรมาเนี่ยถึงได้มาลงที่ฉันเนี่ย ใครทำอะไรพี่
หัวหน้าคนใหม่สิ แม่งเอ้ยมาหาว่าฉันกินเหล้า ฉันกินนอกเวลางานไม่ได้กินเวลางานสักหน่อย จับผิดฉัน กะว่าจะไล่ฉันออกอะดิ
เขาก็คงจะได้กลิ่นเหล้าจากตัวพี่นั่นแหละ ขนาดฉันฉันยังได้กลิ่นเลย พี่ก็เผาๆบ้างเรื่องเหล้าเนี่ย
สารแหน่แกไม่ได้ทำงานจะไปรู้เรื่องอะไรวะคนทำงานมันเครียดนะเว้ยพักผ่อนกินเหล้านิดๆหน่อยๆมันจะไม่เห็นจะเป็นไรเลย ไปเลยไปซื้อเหล้ามาฉันกิน
ฉันไม่มีตังค์หรอกพี่ ที่มีก็แค่พอค่าซื้อกับข้าวอ่ะ
อีกโง่เฮ้ย มึงนี่มันโง่จริงเลย มึงก็เชื่อไว้ก่อนสิวะ
เขาไม่เชื่อแล้ว ติดเขาไว้ตั้งเยอะ
มันจะไปยากอะไรวะมึงก็พูดดีๆกับเขาประจบเขาหน่อยก้มกราบตีนเขาเลยก็ได้ไปสิไปซื้อเหล้ามา บอกว่าให้ไปเร็วๆ เฮ้ยกำลังหงุดหงิดอยู่
คุณ จะไปไหนครับ
เออ
ไม่ต้องกลัว ผมเป็นหัวหน้าของนัทนะครับ
หัวหน้าคนใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ พอดีผมถามเรื่องเจ้านัทกับลูกน้องผมอ่ะ ผมถึงได้รู้จักคุณ อันนี้คุณจะไปไหน เดี๋ยวผมไปส่งเองปะ
คือฉันจะไป อ๋อ ฉันจะไปซื้อของที่ร้านกลางซอยตรงนี้เองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเดินได้
ไม่เป็นไรหรอก ได้ข่าวว่ากำลังท้องกำลังไส้ไม่ใช่เหรอ นัทมันบอกอ่ะ ไป
ไอ้ผัวบ้า ไปโกหกว่าฉันท้องได้ไง เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ฉันจะได้เดินออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับ
หัวหน้าคะ คือ ฉันฝากหัวหน้าเอ็นดูผัวฉันหน่อยได้ไหมคะ อย่าไล่มันออกเลยนะคะ
ถ้ายังไงผมฝากคุณช่วยเตือนในนัทมันด้วยนะ เรื่องกินเหล้าให้เพลาๆหน่อย ผมเองก็เป็นแค่หัวหน้ามันอะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของบริษัทเขามาเห็นเข้าเนี่ย เขาจะไล่ออกเลยนะ ไม่เตือนแบบผมด้วย
ขอบคุณมากนะคะ ถ้าหากว่านัดเขาทำอะไรไม่ดี ฝากหัวหน้าอบรมตักเตือนนัดด้วยนะคะ
ได้ครับ ไอ้นัท ดวงเองนี่มันยังดีนะ ที่ได้เมียดีๆ คอยค้ำชูอยู่เนี่ย เอาวะ ช่วยมันอีกสักครั้ง เห็นแก่เมียมัน
อ้าว พี่กลับมาแล้วเหรอ แล้วทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงรถเลยอ่ะ
ก็ จอดอยู่หน้าบ้านข้างๆอ่ะ เดี๋ยวหมิวก็ไปซื้อเหล้าให้พี่นะแล้วก็เอารถเข้าไว้ด้วย
พี่จะกินเหล้าอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็ป่วยเอาหรอก
นี่เป็นแม่ฉันเหรอสอนอยู่ได้
คุณคะ ช่วยเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหมอะคือรถคุณจอดขวางประตูรั้วบ้านฉันอะฉันเอารถเข้าบ้านตัวเองไม่ได้
มีปัญญาซื้อรถเก๋งแต่ไม่มีปัญญาซื้อบ้านที่มีที่จอดรถเองช่วยไม่ได้เว้ย
คุณนี่ฉันพูดกับคุณดีๆนะ
ทำไม กูไม่เลื่อนเว้ยมีอะไรปะ มองหน้าอยู่ได้บอกว่าไปซื้อเหล้าไปดิ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันไปเลื่อนรถให้เองค่ะ
คุณ ฉันถามจริงๆนะ คุณทนอยู่กับไอ้ผู้ชายแบบนี้ได้ไงอะ
เขาก็คงจะเหนื่อยจากการทำงานนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ เดี๋ยวฉันจะบอกเขาให้ปรับปรุงตัวค่ะ
คุณเป็นคนดีนะ แต่ทำไมได้ผัวเลวจังเลยอะ เอาเหอะ ฉันเห็นแก่คุณนะ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้ แต่ถ้าคุณตัดสินใจเลิกกับไอ้ผัวเฮงซวยนั้นเมื่อไหร่อะคุณบอกฉันเลยนะ ฉันจะหางานให้ทำ แต่ว่ารีบตัดสินใจล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วอะสัญญาบ้านเช่าฉันหมดสิ้นเดือนนี้แล้วอะ
เฮ้ มายุเมียคนอื่นแบบนี้เนี่ยอยากมีเรื่องเหรอวะฮะอยากมีเรื่องเหรอ
พี่ยายพี่ยา
นี่มึงห้ามกูจังเหมียว
คุณหยุดทำร้ายคนอื่นได้แล้วนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
มึงจะแจ้งตำรวจเหรอวะ มึงไม่แจ้งเลยกูแจ้งตำรวจเหมือนกันว่ามึงเสือกเรื่องชาวบ้านยุให้ผัวเมียเลิกกันน่ะ
คุณหมิวคะ เป็นแบบนี้แล้วคุณยังจะทนอยู่อีกเหรอ คนเราแต่งงานกัน พอเริ่มลงไม้ลงมือเนี่ย เขาก็จะยิ่งทำกับคุณแรงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ เลิกกับมันเถอะ
นี่ มึงกล้านังหมิว ถ้ามึงออกจากบ้านกูไปเนี่ย มึงไม่ต้องกลับมาเลยนะ คนอย่างมึง ไปไหนไม่รอดหรอกเว้ย มึงไม่มีงานทำอ่ะวันวันดีได้เกาะกูกิน ไม่มีกูเนี่ย มึงก็ไม่รอดหรอกเว้ย
จริงเหรอ เดี๋ยวฉันจะลองดู
หมายความว่าไงวะ
พี่กดขี่ข่มเหงฉันมาตลอด ดูถูกฉัน หาว่าฉันไม่มีที่ไป วันนี้แหละ ฉันจะทำให้พี่เห็น ว่าที่ฉันไม่มีพี่ ฉันก็อยู่ได้ คุณฟางคะ คุณพาฉันไปจากที่บ้านนี้ทีค่ะ
ได้เลยค่ะ
อวดเก่งน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยไม่มีกูอยู่ไม่ได้หรอกเว้ย โถ่เว้ย ใครวะ เฮ้ย หัวหน้า
ฮะ
อะไรเหรอครับหัวหน้า
จดหมายไล่ออกไง
หัวหน้าทำแบบนี้ได้ไงครับไล่ผมออกเรื่องอะไรอ่ะ
นัด ผมเคยเตือนคุณหลายครั้งแล้วนะไอ้เรื่องที่คุณแอบกินเหล้าในเวลางานแล้วเมาหลับเวลาทำงานเนี่ยแต่คุณไม่เคยปรับปรุงตัวเลย และตอนนี้เนี่ยเจ้าของบริษัทเขารู้พฤติกรรมของคุณแล้วเขาเลยไม่เอาคุณไว้
ไม่ได้นะครับหัวหน้า ผมตกงานไม่ได้นะครับแล้วผมจะเอาอะไรกินนะ หัวหน้าให้โอกาสผมนะครับ
ผมเคยให้โอกาสคุณแล้วไอ้ตอนที่เมียคุณมาขอผมไว้อะแต่ตอนนี้คุณเลิกกับเมียแล้วผมก็ไม่ต้องเกรงใจต่อไป คุณไปหางานอื่นทำเถอะที่นี่ไม่ต้อนรับคุณละ
โถ่ย ทำไงดีวะทีเนี้ย งานไม่ได้หาง่ายๆด้วย เฮ้ย
ที่บริษัทฉันมีลูกค้าเพิ่มเนี่ยเพราะคุณหมิวเลยนะคะ
ไม่ใช่เพราะฉันหรอกค่ะ เป็นเพราะว่าคุณฟางทำงานเก่งมากกว่าลูกค้าก็เลยชอบ
ลูกค้าประทับใจในความสะอาดและก็ความเรียบร้อยของบริษัท เขามีคุณหมิวมาอบรมพนักงานให้ทำให้บริษัทของเราเนี่ยสะอาดตาขึ้นจนลูกค้าเขาเซ็นสัญญากับบริษัทเราอะ
ก่อนแต่งงานหมิวเป็นแม่บ้านบริษัทมาก่อนค่ะ แต่พอแต่งงานแล้วก็ลาออกจากงานแล้วมาเป็นแม่บ้าน ก็ ไม่คิดเลยค่ะว่าจะตัดสินใจผิด
ทุกอย่างเป็นบทเรียนค่ะ ตอนนี้คุณหมิวก็ได้ชีวิตตัวเองกลับมาแล้วนะ
เพราะคุณฟางช่วยไว้หมิวเลยได้เริ่มชีวิตใหม่ต่างหากล่ะคะ
หมิว หมิว ผมดีใจจังเลยอะหมิวที่ผมเจอคุณน่ะ
คุณมีอะไรกับฉัน
พูดสห่างเหินเลยนะหมิว เราเป็นผัวเมียกันน่ะคุณจำไม่ได้หรอ
ทีงี้ทำไมเป็นพูดดี
หมิว คุณไปช่วยพูดกับไอ้ป้อมหน่อยได้ไหมอะ มันไล่ผมออกจากงาน ผมหางานไม่ได้เลยอะ
อ๋อ ไม่มีที่ไปก็เลยกลับมาพึ่งเมีย
ไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามาเสือก
แต่คุณหมิวเป็นลูกน้องฉัน ฉันก็แค่ปกป้องลูกน้องตัวเองจากคนเลว
คุณกลับไปเถอะ ฉันไม่ไปกับคุณหรอก
หมิว
มีเมียแสนดีแต่กลับไม่รู้จักถนอมรักษา มาตอนนี้มันสายไปแล้วค่ะ คุณหมิวเขาสามารถดูแลตัวเองได้แล้วไม่จำเป็นต้องกลับไปช่วยคนเลวแบบคุณ เราไปกันเถอะค่ะคุณหมิวไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
หมิว หมิวเดี๋ยวหมิวแล้วผมว่าหมิว หมิวบ้าเอ้ย
คนเรามักจะไม่เคยมองเห็นค่าความสำคัญ จนวันที่สิ่งนั้นจากไปแล้วจะมาเสียดายทีหลังทำไม ในเมื่อตอนที่มีอยู่ก็ไม่รู้จักรักษาไว้เอง
ฉันทำงานเหนื่อยแทบตายเนี่ย มีแต่น้ำพริกกับผักโง่ๆแบบนี้เหรอวะ กินไม่ลงหรอกเว้ย
เงินเดือนพี่อะมันจะเท่าไหร่กันเชียว ที่ทำได้มันก็ได้แค่นี้แหละ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทำไม
คุณ นี่ฉันพูดกับคุณดีๆนะ
กูไม่เลื่อนเว้ย อะไรนะ อะไรนะ คนอย่างมึงเนี่ย ไปไหนไม่รอดหรอกเว้ย แล้วกูก็ลืมเอง แล้วกูก็ลืมเอง หัวหน้าให้โอกาสผมนะครับ
แต่ตอนนี้คุณเลิกกับเมียคุณแล้ว ผมก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะเกะอ๋อ ไม่จะโทษครับ
ก่อนแต่งงานนะคะหมิวเคยทำงานเป็นแม่บ้านบริษัทมาก่อน แต่พอแต่งงานแล้วก็ลาออกจากงานมา อะไรนะ อะไรนะ ตัดสินใจผิด อ๋อ
มีเมียแสนดีแต่กลับไม่ดูแลรักษา มาตอนนี้มันสายไปแล้วค่ะ หมิวเขาสามารถดูแลคุณหมิว คุณหมิว <laughs>